สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark ค่ะนี่ค่ะวันพี่เจ้าเห็ดดอกหนึ่งค่ะนี่ สีม่วงสีส้ม
จริงเหรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเด็ดนะ
อย่าพึ่งนะ
เออไม่
เดี๋ยวถ่ายกันก่อน นี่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 ปรมาจารย์มาดูให้หน่อย
ไหน ต้องดูเอาไม้เขี่ยไม้เขี่ย
เอ้ยใช่ใช่
อันนี้มันเห็ดมันปูกินไม่ได้แล้วมันแก่
ไม่ใช่มันปู
ไม่ใช่มันปู
ไม่ มันเป็นเห็ดพึ่งหวาน
นี่
แต่ว่ามันเป็นเห็ดอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้แล้วมัน
เออมันพึ่งนั่นแหละ
เดสโมเล่แล้ว
แก่แล้ว อืม
มามาดอกนี้
มันแก่แล้ว
ไหน ไหน
นี่เห็ดพโยฮันนี่
เดี๋ยวได้เจออีก ไหนคาริโอเฮน
แค่นี้ก็
พโยฮันกับไอ้เห็ดพึ่ง
ไฮ
อยู่นี่ อยู่คู่กันนี่
ไหนอยู่คู่กันเลยนี่
นี่ ใช่แน่แน่ๆ
นี่นี่
นี่
ไหน
นี่สองดอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ได้ อันนั้นตาย
เฮ้ย ไม่ตายพี่ยังเด็กอยู่
ไม่ใช่เราอะตาย
เออน่ะ น่ะ
นะ
ไหน
นี่
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวดูก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า
ใช่
ไม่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 
ลูกมัน พี่ดูตรงนี้มันสิ
อืมอืมอืมเดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่ได้
ไอเนี่ยเห็นไหมมันเป็นรังผึ้ง
ไหน ใช่ใช่แต่ว่าเราต้องดูให้แน่ก่อนว่ามันเป็น
ได้
เออ มันเป็นรังผึ้งอยู่น่ะ
เออ เดี๋ยวก่อนดูก่อน มันเป็นรังผึ้งแต่บางทีเนี่ยมันให้ติดหมดแหละเออ ได้อยู่ แต่ไม่ได้ไม่ได้มันแก่แล้ว
เนาะเดี๋ยวต้องเอาไปให้
แก่แล้ว
นู่นนู่นนู่นด้วย
แก่แล้ว
ไหน
นู่นด้วย
แก่แล้ว
เออนั่นข้างหลังพี่ดาวน่ะ
นี่
ไหนล่ะ
นี่
ก็ใช่นะ
ไม่ได้
ใช่ใช่พี่ดาวใช่
อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้กว่าจะเจอ
ไม่ได้ ไม่เอา
พี่ดาวเอาไปให้คน เอาไปให้คนเขาดู
ไม่ได้เขาไม่กินหรอกเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้
โย
ไม่ได้ มันเห็ดผึ้งแต่ว่ามันเห็ดอีกอย่างหนึ่ง
ได้แต่มัน
เราเราต้องให้คนที่เขาเป็นเกี่ยวกับเห็ดอันนี้เลย
ลูกเล็ก หูถ้างั้นก็อย่ามาเก็บเห็ดเลย
ไม่ได้ไม่ได้
แหม
กว่าจะได้แต่ละกว่าจะ
ควาย
เออ
เจอแต่ละดอกเนาะ
อันนี้นะมันใช่
ใช่ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มันแก่แล้ว
อืมก็บอก
อืม
มันแก่แล้ว
งั้นแหละ
ตายห่าแล้ว
แต่มันแก่แล้วเดี๋ยวมันก็มี
เขาเขาเดิน อุ้ย เก็บเห็ดกับคนที่รู้จักเห็ด เขาก็ได้เห็ดเป็นตะกร้า แต่ตัวเองน่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
แล้วไม่ได้เราเอา เราเอาเห็ดที่มันกินได้ที่เราชัวร์ๆที่เออไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราชัวร์ๆเลยเหรอ มามาเดี๋ยวเรา
การการที่ทำกินเห็ดอะกินไปตายห่า
เราจะไปทางไหนอีกนี่
ก็นี่ไงที่ไอเห็ดป่าส้นน่ะ ก็เดินเราก็เดิน
โหยมันไม่ใช่เวลาน้อยๆแล้วนะ
อืม
คุณนัดก็
อืม ที่ที่ที่ Wanapa ที่เรามันมีต้นสนไปทางเนี้ย
ครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ไปทางไหนนู่นไงไปทางสนน่ะ
เออไป
ไปทางสน Wanapa ไปเลย
เดี๋ยววันจะลงป่านะ
ถ้าเจอถ้าเจอ
ไม่หลง
ไหนน้องไก่เราไปไหนอะ
น้องไก่มันขี้เกียจตามพวกเราแล้ว มันเห็นพวกเราป่าแตก
เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ
อืม
อ้าวสรุปก็คือ เห็ดกินไม่ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ FC เอ้
กินได้แต่มันแก่
ย เนาะ
มันแก่ถึงมันอ่อนแล้วมันเป็นเหลืองอย่างนั้น เราก็ไม่กล้านะ
โหยมันป่าลึกแล้วนั่น ป่าดงดิบแล้ว
ไม่ต้องกลัว
ไม่ได้แล้วเราจะไป
ไม่ต้องกลัว
ฮะ
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวออกทางนี้มันก็ได้แล้ว
เราต้องหาไม้ใหม่แล้ว
อืมผ้าไม้เขี่ยดู อืม Wanapa เราต้องกลับไปที่ที่เราอะ
ที่เก่า
เออทางนู้นอะที่มันเป็นไอ้
ใช่แล้วเราก็ไปฝั่งนั้น
ต้นสนอะ
แล้วเราก็ไปฝั่งนั้นต่อ
ที่เป็นต้นสนเออ ไป
โอ้ยเอฟ
ไปไหนต่อนะ
นี่ไง
นู่นไปทางนู้น
นี่ไปทางนี้ออกไปทางนี้
เฮ้ยมันจะไปเรื่อยๆนะพี่
ไม่เลื่อยนี่ไง มันอยู่ตรงนี้ไง
เออ แล้วเราก็ย้อนไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูขอดูทางเขียวๆนี่ก่อนนะ
เราย้อนกลับนี่
ไอ้เขียวนั่นแหละมันจะเจอไอ้ตัวนั้น
เห็นไหมวรรณภาพอไม่มีเห็ดเยอะอะไอตัวไอที่
ไอ้ตัว
Wanapa กลัวมันก็หา
ไม่ใช่เพราะมันแรงไงเฮ้ยมันเป็นโอ้ย เห็ดอะไรไม่รู้ เห็นแล้ว
ใช่แน่
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่ามันแก่เนาะ
แต่ว่ามันแก่งากแล้ว นี่ค่ะ FC แก่งากแล้ว
นี่นี่ดอกนี้น่าจะได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้สักดอกนะ
ได้เดสโมเล
โอ้นี่นี่นี่ตัวนั้นมันกินเห็นไหมมันเป็นรังผึ้ง
ใช่ใช่นี่
เออนะ
เฮ้ยโอ้ยดูเห็ดอะไรไม่รู้ นี่
เออแถวนี้แหละ
นี่โอ้โหดู นี่
เหมือนกัน แต่มันโดนกินไปแล้ว
นี่ นี่ มันโดนกินไปหมดแล้วค่ะ FC
นี่
นี่
นี่แหละ นี่แหละเห็ดผึ้งอะ
นี่ นี่ เห็ดผึ้งเขียว ค่ะ
ใช่เลยพี่ดาวแถวนี้เห็นไหมเนี่ย
ใช่ นี่โอ้โหเยอะแยะมากมาย
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้แล้ว
เลยนี่
เออ เราจำไว้เออใช่ใช่อันนี้เห็ดใช่แต่มันแก่แล้ว
ก็นี่ เนี่ย
นี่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 
เนี่ยมันโดนกินซะก่อน
อันนั้นไม่ใช่ อันนี้ใช่ เนี่ย
เนี่ยพี่ดาวตรงนี้อีก
โอ้ยตรงนี้เต็มเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เต็มเลยฮะ
เนี่ยอีกเนี่ย
ใช่เขี่ยสิอุ้ยมันแก่แล้วไม่ใช่มันไอ้นั่นนะ
โอ้โหเห็ดเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ว่า นี่ พี่ดาวดูเห็ดอะไรพี่ดาวนี่
ไหนแก่หมดแล้วน่ะ
นี่
มันแก่หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยตรงตรงนี้มีเยอะนะ
โอ้โห ตรงนี้เยอะมาก
อืมเยอะมากเลย
เยอะมากค่ะ FC แต่ว่ามีแต่
นี่อะไร
เห็ดแก่ๆแล้วนี่ เห็นไหม FC นี่ โอ้โห แห้ง
เรามาสาย
โอ้โห แห้งขนาดนี้ดู โอ้โห ดูสินี่
ไปโรงเรียนก็สาย
ไปโรงเรียนก็ไม่ไป
ไปโรงเรียนก็ไม่ได้
ไปโรงเรียนก็ไม่ไป ไปทีไรก็ไปสายอืม
เก็บเห็ดก็มาสาย
พอไปนั่งเรียนก็ทำเป็นจะตาย
มาเห็ดเห็ดก็วาย
มาหาเห็ดก็เห็ดวายหมดแล้ว มาหาไอตอนเห็ดวายนู่น นู่นด้วยนู่น นู่น
เออ
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย
เธอก็ได้
FC เอ้ย มีแต่ป่าเห็ดแต่ว่าเห็ดมัน
เรามาเล่นป่าไม้กันเถอะ นี่ไงพี่สาวพี่ดาวป่าสนแบบนี้บอก
โอ้โหดูดูดู
เราเจอ
FC
ไหน
นี่ พี่ดาว พี่ดาวกำลังงาม
เอ้ยก็นั่นดอกนั้นสวย ใช่แน่เลย นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่ไม่พี่ดาวบอกว่ากินไม่ได้
นะสวยสวยไม่ได้อีกแล้ว
นี่ค่ะ FC สวยงามมาก
อันเนี้ยอันเนี้ยเขาว่ามันกิน เอ้ยไอ้เหี้ยวันตกกระใจเลย
ว้าย
อืม
โอ้ย my god พระเจ้าช่วยดูตัวมันดิ FC โอ้ย
อะ
ค่อย
นี่
แล้วอันนี้เขาบอกว่ากินได้นะเนี่ย
นี่ด
อะ
แต่ว่าอันูนี้มันแก่แล้ว
อะพี่ดาวอัน
ดูดู
กินไม่ได้
นี้หน่อย
นี่
เนี่ย อันนี้ไงกินไม่ได้แล้ว
นี่ นี่ โอ้โหย
นี่ได้ไหม
ฮะ
นี่พอดอกเล็กๆก็จะบอกว่ากินไม่
เออได้ได้ได้
ไม่
ได้อีก
ได้ได้ได้
เอา ไหน แกะมา
นี่
แกะมาสิ
นี่นี่เยอะแยะเลยนี่กำลังตูมอะ
เอ้ยใช่ใช่ใช่นี่
ไหน
ปรมาจารย์บอกว่าไม่ใช่ก็อย่าไปเถียงปรมาจารย์เด้อ
มันมันกินได้แต่ว่ามันอะไรละไปเอาเลย เอาแต่ไอ้นี่
เอาแต่ไอ้ที่เห็ดพึ่ง
นี่แหละป่าสนแบบนี้แหละมันเยอะ
โอ้โหป่าสนแบบนี้เหรอ
ใช่
ทำไมมันมืดแล้วเนี่ย
มันมืดจังเฮ
อืม มันมืดครับ
เราต้องมาตอนที่มันสว่างนะวันเนาะ
โอ้โหเราเรามันกี่โมงแล้วเนี่ย
วันนภาป่าสน อืม เดี๋ยวเราจะต้องได้เวลากลับ
ใช่เราต้องกลับเลยนะ เราต้องกลับไปทางนู้นเลยนะ
อืม
จะถึงที่หมายนะคะ
ใช่ เราเรากำลังจะถึงที่หมายกลับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาก่อน
จะมาเจอ
อาทิตย์หน้าให้ฝนตก
ดอกอะไร
ดอกสวยใหญ่เลย
ไหนไหนไหน
วันที่บอก
ว้ายนี่ นี่นี่นี่
นะ
นี่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละเหมือน
ไหน
เฮ้ย
กัน อันนี้มันบานแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ถ่ายคลิปกันถ่ายคลิปกัน
ตาย
ไอ้ตายตาย
ตายอย่างเครียด
ตาย
ตายอย่างเครียด
โอ้ยตายเลยเหรออันนี้โอ้โห
เออ
เอ้ยสีดำน่ะไม่ได้เหรอ สีดำถักมา
โอ้ ยนี่
ดูเห็ดมันตายแล้วเนี่ย
นี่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 พี่ดาวพี่ดาวอันนี้ไม่ตาย อันนี้ไม่ตายอันนี้ไม่ตาย
ตาย
ไหนอันนี้ไม่ตาย
อันนี้ก็ไม่ตายค่ะเห็ดไม่ตาย
โอ้ยตายพี่ดาวตาย
ตาย
แต่คนจะตายหรือเปล่า
ตายไหนดูสิ
ไหม
เนี่ย
ตาย ตายนั่นแหละตาย
เอามันก็กินได้อยู่นะเนี่ยเนี่ย
โยตาย
โอ้ตายเลย ตัวตายเลยนะ
ตายนี่ตัวตาย
เหรอเนี่ย
ตาย
เลย
เต็มเลยน่ะโอ้
นี่เลย
โอ้โหเห็ดตายค่ะทุกคน
เนี่ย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 เห็นไหม
ใช่เห็ดตาย
ใช่
เห็นไหมเนี่ย
ค่ะนี่
ใช่นี่ละตายเลย
โอ้โหสวยงามมาก
โอ้เนาะ
เออ มันสวยมากเลย
เนี่ยสามดอกสี่ดอกเลยเนี่ย
โอ้โหเห็ดตายค่ะทุกคนนี่
นี่แหละตายเลยเห็นไหม ก็ไอ้นี่มันยังไม่กินเลย
โอ้ยทำไม
โอ้โหสวยงามมาก
มันทำไมหาง่ายจังเห็ดตายเนี่ย
โอ้โหทำไมมันงามอย่างเงี้ย
เนาะ
อุ้ยแล้วก็นี่กำลังตูมด้วย
เนี่ยดูสิสามดอกเลยนะหนึ่งสองสาม
นี่
นี่วันนภา เนี่ยหอยอันนี้กินได้ ที่ผมมาเก็บกินอะ
เฮ้ย นายถัก
นี่
ไม่ พี่จะพูดถึงหอยหรือกิเดียด
นี่ไง
วาย
หอยอันนี้กินได้
ไม่เอาโอ้ยทำไมเห็ดมันเยอะจังอะแต่กินไม่ได้ว่ะ
อืม
นี่แหละป่าสนนี่แหละถึงว่าเห็ดเยอะ
เสียดายนะ
มันเป็นบ้านคนแล้วนะ
เสี ยดาย
โอ้ยสายตามองไม่เห็นแล้วเด้อ
จะมีอีกเดี๋ยวจะให้ดู
เออ เราจะต้องกลับแล้ววัน
ใช่
เราต้องกลับไปทางนู้น
เราต้องมาวันวัน
เราต้องมาวันที่มันคือปิดร้านแล้วก็มาโล่งๆอะเนาะ
ใช่ ใช่ ต้องมา เราต้องมีเวลามา
แล้ว ใช่ เราต้องกลับไปกลับไปทางนู้นเพราะว่ามันจะได้ไอ้นี่
ใช่เราต้อง
เพราะถ้าอยู่อย่างนี้เราไม่รู้หรอกว่าอะไร
อุ้ยมีขนนกขนไก่
คนไก่นี่มันมาจากเดี๋ยวเราเดินไปให้มันสุดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรากลับเลย
เหรอ
เดี๋ยวเราจะออกทางถนนก็ได้นะ
ได้
เฮ้ยเหยียบอะไรวะนิ่มๆ นี่พี่ดาวไม่ใช่ใบไม้
อืม บอกว่ามันไอ้นี่ มันแก่ไปแล้ว
ตายแล้วมันเป็นเห็ดตาย
เออใช่
ก็ถึงว่ามันล่อใจไง
เออมันล่อสำหรับคนกินไม่ได้นะ
บอก ใช่มันล่อมันล่อใจเด็กๆด้วยเขาว่า
ใช่
ดูขนนก
เฮ้ยทำไมคนไก่เยอะจัง ไม่ใช่มันใกล้จะถึงบ้านคนแล้วเหรอพี่ลูกซองเขานะ
ลูกซองอะไร
ไม่มีแล้ว
อืม มาเป็น
เฮ้ยเห็ดอะไรดำๆนี่
มาเป็นลูกทรงลูกซองนะ เอาไอ้นี่เลยนะ จับทำผัวมันนะ มากับวันนภานะ Wanapa เจอคนหล่อปริ้งไปเลย ปริ้งปริ้งอย่างนี้เลย
เราต้องไปย้อมหัวก่อน
อืมไม่ ตอนนี้ก็ไม่ไม่มันปิดแล้วไงหมวกอันนั้นน่ะ มันปิดได้เนี่ย Wanapa เนี่ยพี่เห็นเขากินหอยเนี่ย
ไอ้ไม่เอา
จริง อร่อยมากเขาบอกว่ามันแพงนะ
แพงก็เก็บไปขายสิ
ไม่เอา
โอ้ยเขากินก็ให้เขากินโอ้ยตัวทากโอ้ยเข้าเลยไป
ไม่เราไม่เข้าหรอกแต่ว่าเราก็เดินไปอย่างนี้เดินออกไปข้างนอกฮะ
เรากลับทางเก่า นี่ไงตัวกบ อืมตัวกบ
เออ นั่นคังคก
เดินไปทางไหน
ก็เนี่ยเราก็เดินออกเลย
วายมันไกล
เนี่ย เราเดินออกถนนเนี่ยถนน
ออกถนนเหรอ
มันต้องลุยป่า
เออ
ไปเราก็นึกว่าจะลุยไป
เสียดาย เราได้เห็ดแล้วเราก็ได้
มันไม่มีทาง ถ้ามันไม่มีทางออกมันก็ออกไม่ได้นะ มันจะเป็นคลองนะ
เออ
จะบอกให้นะ มันไม่ใช่ว่า
นี่ไงรถเราจอดอยู่
ไม่รถเราจอดอยู่ตรงนู้นโอ้ยรถเราไม่จอดนี่เดินไกลเด้อ ไปเราเดินนู่นเลย เราไปนู่นเลย มันไม่มีทางออกหรอกไอ้นี่มันรถของฝั่งนู้น
รถบ้านเขาสิ
ไม่มันถึงบ้านเขาแล้วไปเราไปฝั่งนั้น
เออเราต้องออกแล้ว เราต้องกลับไปทางเก่ารู้ใช่
ใช่ ไม่ไกลหรอกไปเรากลับทางเก่าแหละเราจะไปดูฝั่งนั้นหน่อยนึง
กลับไปทางไหน เออ
ฝั่งฝั่งที่อยู่ติดกับรถเรานั่นแหละ
เออ
อืม เพราะว่ามันเคย มันเคยมีเหตุ
เราต้องไปทางนี้
พาคนเดียวก็ปาเห็ดแตกแล้ว นี่ค่ะ FC นี่เห็ดอีกแล้วค่ะนี่ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นี่หุยมันกินได้นะ เห็ดอันนี้น่ะ
ไหนดูก่อน
นี่ต้องให้บรมจารย์มาดู
ไหนไม่ได้เหรอ
นี่ นี่ นี่
ไหน
นี่
ไม่ได้ไม่ได้
และ แล้วก็นี่
ไม่ได้ ไหน
นี่
อันนี้อันนี้ได้
อันไหนได้
อันนี้อันนี้ได้ อันนี้แหละ
เจ้าคือรู้ว่าได้
นี่ไงก็เห็ดพึ่งนี่แหละ แต่ว่ามันแก่แล้ว
อ๋อมันแก่แล้ว โอ้โหน่าเสียดายมาก
มันแก่แล้ว อันนี้ได้ก็เหมือนกับอันเนี้ย แต่ว่ามันแก่
อุ้ยทำไม
มันมีสองสายพันธุ์
เหรออุ้ยทำไมเรามาแล้วมันมันเจอแต่ เห็ดอันนี้วะโอ้ย
ที่มันมันมันออกไปแล้วไง
แม่เอาน้ำมากินเลยสิ
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยวันนภามันแก่หมดเลยเนี่ย
โอ้โหย จริงด้วยน่ะ
อื้อหือ
โอ้โหมันเยอะอย่างเงี้ยนี่ค่ะ
เอออุ้ยเดี๋ยวดูก่อน
แต่ว่ามันแก่แล้วพี่เอ้ย น่าเสียดายมาก
อันนี้ยังอันนี้ยังเอาเอาไอ้นี่เอาลังมัน เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ มันดีกว่าไอ้ที่พี่โยนให้ไก่กินอีก
นาย
เอ้ยมันแก่กว่าไอ้ที่พี่โยนให้ไก่กินอีก
เออ เนี่ย อันนี้ยังใช้ได้อยู่นิดนึง
ดูแกจะเอาค่ะดูค่ะ
อืมอืม
ทุกคน อือหือ
เฮ้ยเสียดาย งก
น่าเสียดายเลยเรามาช้าเกินทำพี่คนนั้นไปแล้ว
อืม กินน้ำก่อน
กินน้ำก่อน
พักก่อนเสียดายเนอะตรงนี้เต็มเลย
โอ้โห เสียดายก่อนตอนนี้เราก็พักก่อนเลยค่ะ
อืม
FC เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าเป็นเห็ดที่มันแก่แล้วค่ะ FC
เออ
มีแต่เห็ดแก่ๆค่ะ FC โอเคค่ะ
ถูก
FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
นู่นนู่นนู่นไอติกเขาว่าอะไรคะ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ บาย